ไทย FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีนัดมีหมายกับไอ้คุณถนอมนะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ กับไอ้คุณถนอมก็ร่วมตั้งแต่ฤดูฝนนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ 9 เดือนน่าจะได้นะมั้ง 8-9 เดือน วันนี้โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ นัดกันไว้ แต่คุณถนอมเขาอยู่ฝั่งโน้นนะโน้นนะครับ อยู่ฝั่งหนึ่งต้นไม้โน้น หมายสนามกอล์ฟนี่แหละ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะ นัดกันสองคน ไม่รู้ว่าปลาสองตัวจะถึงหรือเปล่า ก็มาลุ้นแล้วก็ติดตามรับชมไปพร้อมๆกัน ไป ผมก็จะขึ้นต้นนี้แหละ นี่ นี่ต้นนี้เลยนะครับ ต้นนี้แหละ ข้างบนนู่น จะลองขึ้นซุ่มดู อ่ะ ให้ดูหมายนิดนึง ลักษณะหมาย ก็จะเป็นบ่อ จะเล็กก็ไม่เล็กนะครับ หลายไร่อยู่นะ แต่ไม่น่าจะถึง 10 ไร่แหละ อยู่ประมาณสัก 7-8 ไร่น่าจะประมาณนี้ นี่คุณถนอมอยู่ต้นโน้นโน่น เห็นไหมครับโน่นน่ะ ซูมใกล้ ซูมไกลเกินนะครับ อาจจะเบลอๆมากนะครับ ไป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  เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลย ข้างบนนู่นเลย เรียบร้อย ไม่เหลือซาก ตัวแรกมาแล้ว กว่ามันจะขึ้นมานะท่านผู้ชม โอ้โห คุณถนอมกลับไปแล้วอ่ะ กว่ามันจะขึ้นมานี่คือ โอ้โห ลมก็อุปสรรคด้วยครับ ยังโหดอะ ลมอะ ดู โอ้ย คุณถนอมกลับบ้านไปแล้วอ่ะ คิดดูแล้วกันอ่ะ โอ้โห มาตั้งแต่บ่ายโมง มาถึงนี่บ่ายโมง ตอนนี้ก็กี่โมงเนี่ย 4 โมงกว่าแล้วนะครับ 4 โมงครึ่งแล้ว แต่ก็ไซส์ใช้ได้เลยล่ะ โลอัพแน่นอนนะครับ โอ้โห หรือว่าอีกสองวะ เฮ้ย ร่วง เฮ้ย ร่วง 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 ท่านผู้ชม ไป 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 ลงไปเอาก่อน ลงไปเอาก่อน ตายห่าละ ร่วงว่ะ กระสอบโยนลงไปเลยครับ ไหน ตกไหนเมื่อกี้ ดูก่อน ไม่รู้ว่าตกตรงไหน ไหนวะ เฮ้ย น่าจะตกตรงไหนวะ น่าจะตกทางนี้หรือเปล่า เออ นี่ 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 เจอละ เจอละ นี่ท่านผู้ชม อื้อหือ หลุดเลย ดีนะไม่ตกลงน้ำอ่ะ โอ้โห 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 ไซส์ 2 ว่ะท่านผู้ชมว่ะ ทีแรกผมว่าไซส์เล็กนะ ดู โอ้โห ดู โอ้โห ท่านผู้ชมเว้ย ดูครับ โอ้โห ดู ก่อนจะกลับนะครับ เราลองมาชั่งดูนะตัวนี้นะ ถึงไซส์ 2 หรือเปล่านะครับ ก็มาลุ้นกัน เดี๋ยวเรามาชั่งปลากันดูนะครับ นี่มอไซค์ มอไซค์คู่ใจนะ เออ ชั่งปลาดีกว่า ยังไม่ตายเลยนะ ดู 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 อื้อหือ มันเริ่มเทิ่ม นี่ ดู ชั่งดูสิ 2 ไม่น่าจะต่ำผมว่า นั่น ดู 2 กิโลนิดนึง ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วสั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไร วันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับ ลมแรงมากครับสำหรับบ่ายวันนี้นะ ก็ยังดีที่ยังได้ปลาหนึ่งตัวนะครับ ตัว 2 โลนี่ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันครับ กับมอไซค์คู่ใจ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ